สวัสดีจ้า จอยจะมาเปิดของ จอยสั่งของกับน้องเขา มาดูกัน ว่าจอยสั่งอะไรเนาะ เอามาให้ดูไปอย่างนั้นแหละเพื่อนๆ เขาสั่งอะไร น้องเขาโหแน่นมาก แพ็คแน่นมาก สั่งกับเขาน้องเขาอยู่ในอังกฤษนี่แหละจ้ะ อยู่ในอังกฤษเนาะ สั่งก่อนเพราะว่าอาทิตย์หน้าน้องเขาจะไปเมืองไทยเขาจะกลับบ้าน จอยก็เลยสั่งเลย มาดูกัน ว่าจอยสั่งอะไรเอ่ย จอยก็สั่งซื้อกินอย่างเงี้ยจะถ้าจอยไม่ไปร้านไทยจอยก็จะสั่งซื้อแบบนี้แหละ รถใครมาจอดอะไรอีกอะตรงเนี้ย จ้ะ โอ้ มะเขือจ้ะมะเขือโลหนึ่งโลละเจ็ดปอนด์ มะเขือคางกบจ้ะ มะเขือคางกบลูกเบลเลอร์เลยเห็นไหม ใครมาจอดรถหน้าบ้านมะเขือคางกบจ้ะ เนาะ สั่งมาจอยไม่ได้ไม่ได้ไปในตัวเมืองจอยก็สั่ง อันนี้ ไตปลาแห้งจ้ะ ไตปลาแห้งเนาะ ไตปลาแห้ง มาแป๊บหนึ่งนะจ๊ะพอดีเมื่อกี้ทำไม่นี่แฟน ทำชาให้แฟนเนาะอันนี้มะเขือคางกบเนาะ เจ็ดปอนด์โลละเจ็ดปอนด์ก็ได้เยอะอยู่มีแต่ลูกใหญ่ๆ แกงไตปลาสำเร็จรูปอันเนี้ยนะที่ว่าสามารถกินกับข้าวสวยได้เลยนะ อันเนี้ยนะ ปากจอยแห้งโทษที อันนี้ก็ แกงคั่วนรกไตปลา <laughs> ชื่อน่ากลัวนะ ชื่อน่ากลัวเนาะแกงคั่วนรก ไตปลาด้วยอ่านี่ก็สามารถพร้อมกินได้เลยโอ้โหชื่อนี่คือมันพิสดารมากเลย เผ็ดสะใจด้วยเห็นเขาบอกว่าเผ็ดสะใจด้วยฮะเออนั่นแหละลองดูสิจะเผ็ดสะใจขนาดไหนเนาะ พูดไปน้ำลายไหลโทษที มันกุ้งแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะอันนี้เป็นมันกุ้ง ดูสิมันกุ้งเป็นยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวโจจะให้ดูทีหลังไอเนี่ยนะมันเป็นไงนะดูมันกุ้งก่อน เห็นไหม มามาดูใกล้ๆกันดีกว่า อืม เห็นไหมเนี่ยมันกุ้ง ไม่ใช่มันปูนะ มันกุ้ง จะจอยจะเอาไว้ทำให้ ผัดปูผงกะหรี่ผัดไก่ผงกะหรี่ให้สีสันเขาสวยงามจ้ะ อันนี้ก็เหมือนกัน เนาะ ก็จะมีกี่กระปุกเนี่ย หนึ่งก็จอยสั่งเข้ามาสิบกระปุกสิบกระปุกสามสิบปอนด์นะสิบกระปุกสามสิบปอนด์ก็ ก็โอเคอยู่พูดถึงนะ เราไม่สามารถที่จะบินไปหอบกลับมาได้แล้วก็ซื้อเขามันก็โอเคอยู่ นะ อันนี้แกงไตปลาแห้ง นะแกงไตปลาแห้งเหมือนกัน เห็นไหม เราลองชิมก่อนเจ้าเนี้ยเป็นยังไง เราจะลองชิมนะ เดี๋ยวนะ ลองชิมดูกัน เผ็ด <laughs> เผ็ด เค็มสะใจครบเครื่องของเขาแล้วแหละ อันนี้มามาชิมแกงคั่วนรกไตปลาแห้ง นะแกงคั่วนรกไตปลาแห้งเป็นไงลองมากินดิ อือหือ อันนี้ก็เผ็ดสะใจอยู่เผ็ด เนาะไตปลานี่จะเผ็ดอยู่แล้ว ไตปลา ไตปลาไอ้นี่แกงคั่วนรกไตปลาแห้งอันนี้ไตปลาธรรมดา อันเนี้ย เนี่ย อะไรของเขาเนี่ยอันนี้ลองกินอันนี้ดิ อันนี้ก็อันนี้อร่อย ที่จอยเคยซื้อมานะอย่างเงี้ยอร่อย ไตปลาสำเร็จรูปเนี่ย นะอันนี้อร่อยมาจากพังงาจ้ะ อันนี้คือว่า สำหรับจอยแล้วอะที่จอยเอาใช้แกงอะไตปลานี่แหละ อันนี้จะถึงเครื่อง จะอร่อย ยี่ห้อนี้อร่อยมากนะอันนี้จะห้าปอนด์ห้าสิบ อันนี้นะห้าปอนด์ห้าสิบ อันนี้ โทษทีเผ็ด สามสามปอนด์ห้าสิบ สามปอนด์ห้าสิบ อันนี้สิบกระปุกสามสิบ สามสิบปอนด์จ้ะ มะเขือโลละเจ็ด แล้วก็ค่าส่งก็เขาก็คิดตามราคาของเขานั่นเนาะ First class second class อะไรก็ว่ากันไปเนาะ ก็ถือว่าเราไม่ต้องเป็นเมารถไม่ต้องขึ้นรถเมารถไปไปซื้อนะพูดถึงอะ เอาที่ว่าจอยสะดวก ตอนนี้จอยเริ่มเผ็ดละ โอเคค่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยววันหลังจะมากินให้ดูเนาะ กิน ไตปลาน้ำพริกไตปลากับมะเขือให้ดู เนาะโอเคไงจอยก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายทุกคน